สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้วันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขณะนี้ สี่ทุ่มยี่สิบนาทีนะครับกำลังรอ รอลุ้นคู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับ เป็นการดาร์บี้แมตช์กัน หลังจากจบ ดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์แล้วแอดมินก็จะสรุปผลทั้งหมดให้อีกทีหนึ่ง ก่อนอื่นก็ชิมลางไปด้วยคลิปนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ คู่เอกของรายการสองคู่นี้ของของรายการตั้งแต่เมื่อวานนะครับ โฟกัสห้านัด ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็มีอยู่สองทีมนะครับอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่แหละฮะ ก็จบ นัดสุดสัปดาห์ทั้งกลางสัปดาห์ทั้งสุดสัปดาห์ไปเรียบร้อยแล้วก็ มีค่าแอดมินให้มีค่าเท่ากันก็แล้วกันนะครับ <laughs> ฟอร์มบูทั้งสองทั้งสองทีม ก็เมื่อวานนี้อาร์เซนอลก็บุกไปทำได้แค่เสมอเอเวอร์ตันมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ จวนไปเจียนมาเหมือนกันแหละอาร์เซนอลนะ <laughs> ก็คงคงเตรียมทีมไว้สดกับทางราชันชุดขาวในวันพุธนี้ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้าย ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ไม่มีภาระใดๆทั้งสิ้นแล้วมีแต่ถ้วยพรีเมียร์ลีกนี่แหละ ที่จะ ไล่ล่าหาความจริงหาแชมป์ จริงแท้แน่นอนอยู่ก็ไม่สามารถทำได้ในวันนี้ที่จะทิ้งแต้มหนีปืนใหญ่ไป เป็นสิบสี่แต้มนะครับสะดุดก็คือไป สะดุดอยู่ตรงนี้ไปแพ้ฟูแล่มที่คาเวนคอเทสสเตเดียมสามประตูต่อสอง ทำให้ นัดสุดสัปดาห์นี้ก็จบอยู่ที่เจ็ดสิบสามแต้มเท่ากับนัดตอนสุดสัปดาห์ตอนกลางสัปดาห์ขออภัย กลางสัปดาห์ที่ชนะเอเวอร์ตันมาจากหกสิบ จากเจ็ดสิบมาเป็นเจ็ดสิบสามนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ อาร์เซนอลสะดุดเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บได้แค่แต้มเดียวก็หวังว่าจะมา ทิ้งห่างกับแมตช์ฟูลแลมนี่ไม่เป็นยังไงก็ไม่รู้ก็ลิเวอร์พูลลงไป ขาดความมั่นใจไปหมดเลยอุตส่าห์ยิงนำไปก่อนแล้วแม็คคาลิสเตอร์ยิงนำไปก่อนอย่างโอ้ลูกนี้ต้องส่งเข้าประกวดนะครับนี่พรีเมียร์ลีกต้องต้องดูเลยครับลูกนี้เนี่ย เป็นลูกที่ยิงที่สวยงามและคมกริบเลยครับอ่ากองกลางชุดแชมป์โลกอาร์เจนตินาครับแกรี่แม็คคาลิสเตอร์นะครับแหมเต็มข้อเลยสุดยอดครับลูกนี้ส่งเข้าประกวดได้เลยอาจจะเป็นประตูยอดเยี่ยม ในเดือนนี้ก็ได้ ก็ฟอร์มโดยรวมของลิเวอร์พูลหลังจากยิงนำไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็สุดท้ายก็คือมาพลาดง่ายๆนะครับโคนาเต้โดนเบียดนิดเดียวมงไม่ได้ก็โดนตีเสมอไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งลูกนี้ไม่น่าเลยไม่น่าจริงๆเลยครับ โคนาเต้ต้องเอาให้อยู่ดิแล้วบอลมันก็ไปสะดุดขา เคอร์ติสโจนแบบไม่ได้ตั้งใจหรอก มันก็มาเข้าทาง ศูนย์หน้าฟูแล่มยิงเข้าไปเลยตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ยังไม่เท่านั้นนะครับ ลูกที่สอง ขัดทฤษฎี ทางธรรมชาติและแรงโน้มถ่วงของโลกอย่างแท้จริงเลยครับ แอนดรู โรเบิร์ตสันนะครับไปเตะบอลเข้ากลางประตูได้ยังไงเนี่ยสมัยแอดมิน เป็นนักเตะเยาวชนศรีสะเกษนะครับ เตะลูกอย่างเงี้ยแล้วเข้าประตูโอ้โห โดนโค้ชอีกเคกหัวโปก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 มึงจำไว้นะถ้าจะเล่นนู่นนี่นั่นห้ามทำแบบนี้ ไปจนแขวนสตั๊ดมึงโอ้โหนี่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ที่จำฝังใจจริงๆเนี่ยลูกแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ เตะบอลเข้ามา มากลางประตูเฉยเลยเนี่ยระดับแม็คคาเอ้ยระดับเอ่อโรเบอร์สันที่ผ่าน แชมป์แชมป์ ยู ซี แอล มาแล้วว่าอย่างนั้นเหอะแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วอะไรประมาณนี้ไปทำอย่างนั้นได้ยังไง ก็ ก็โดนนำไปสองหนึ่งด้วยลูกนี้ อืม ลูกที่สามยิงไปกันใหญ่เลยฟานไดไม่สู้เลยวันนี้ยอมรับเลยฟานไดไม่สู้จริงๆเลยน่าจะล้ามาจากอ่า นัดกลางสัปดาห์ต้อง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 เห็นใจสภาพนะฟานไดก็อายุสามสิบสามแล้วครับ ด้วยอายุอานามแล้วทุกอย่างการตัดสินใจช้าหมด ยอมรับเลยใจสู้อยู่ แต่ร่างกายไม่ไปนะครับแล้วก็น้องมันผ่านศึกกลางสัปดาห์กับเอเวอร์ตันมาแล้วหนักหนักพอสมควร ก็เลยโดน ศูนย์หน้าของฟูแล่มเกี่ยวหนีเอาเฉยๆเลย ก็พยายามที่จะไปสกัดแหละแต่มันไม่ทันหรอกบอลระดับนี้มันจะไปทันได้ยังไงนะนำก็เขานำไปเก้าหนึ่งแล้วมัน โดนยิงอยู่แล้วแหละอืม โทษแคริเออร์ไม่ได้สักลูกเลยวันนี้อืมน้องมันเล่นดีมากเลยแล้วก็ฟานไดเนี่ย กับโคนาเต้นะ จะส่งคืนให้แต่น้องมัน คาริเออร์นะ แล้วก็ไม่รู้จะ <laughs> ก็คงเป็นจังหวะฟุตบอลหรืออย่างไรเนี่ยไม่ไม่เคลื่อนที่ทั้งสองคนไม่ค่อยเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ไม่ค่อยได้เปรียบ ก็นำมา ซึ่งผลการแข่งขันของวันนี้นะครับแพ้ให้กับฟูแล่มไปสามประตูต่อสองอย่าง สมเหตุสมผลต้องชื่นชมฟูแล่มนะครับ ด้วยคำว่าแรงโน้มถ่วงที่ฟูแล่มต้องการเข้าไปเล่นใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือถ้วยยุโรปด้วยหรือถ้วยใดถ้วยหนึ่งด้วยยังพอมีฟิตสิทธิ์อยู่นะวิ่งขึ้นมาจากอันดับสิบ มาเป็นอันดับแปดเลยนะครับของตารางของฟูแล่มนะครับ นี่ขณะนี้ยังรอ ยังรออ่าดาร์บี้แมตช์ นะครับเห็นหน้าเดอะบอยละเดอะบอยน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายละ ก็คือเป๊ปชัดเจนเลย ไม่ไม่ยื่นข้อเสนอต่อสัญญาที่เคยยิ่งใหญ่ด้วยกันมา ตลอดทศวรรษหนึ่ง ก็ประกาศเลยว่าเดอะบอยไม่ต่อสัญญาแล้วก็เดอะบอยจะไปหาทีมอื่นเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับในอนาคตนี่เป็นเป็น ของ เขาเรียกว่าอะไร วิธีการของฟุตบอลนะครับเลยแอดมินก็เลยไม่เสียดายเออ ซาร่าจะไปไม่ต่อสัญญากับซาร่าไม่ต่อสัญญากับฟานไดอะไรเฉยๆเลยหรือเทนอะไรแอดมินก็เฉยๆเลยมัน มันก็อยู่ในมุมนี้แหละเวลาคนอื่นเข้ามาก็ปรับจังหวะเขาให้มันเข้าทางเข้าทิศเข้าทางเดี๋ยวมันก็จะมาปังเองอย่างเงี้ยตอนซื้อซาร่ามาใหม่ๆใครจะไปเชื่อว่าซาร่าจะจะปังขนาดนี้อืม ตอนนี้น้องก็ทำได้ดีที่สุดแล้วในขณะนี้ก็จะเป็นดาวซันโวของฤดูกาลนี้แหละ จะจะได้ต่อหรือไม่ได้ต่อไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าข่าวที่แน่นอนไม่สนใจไปเล่น โปรลีกที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ นี่ซาร่าเขาให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนั้นนะมั้งก็เห็นหลายๆเพจจับลงมาเล่นอยู่อืม นัดต่อไปนะลิเวอร์พูลจะไปพบกับเวสต์แฮมนะครับเออมาเยือนไอ เวสต์แฮมมาเยือนสิเออมาเยือนที่แอนฟิลด์ ก็เวสต์แฮมเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้เสมอเสมอกับไบรตันมาสองประตูต่อสอง แล้วก็ น็อก น็อกปืนใหญ่มาแล้วนะครับคาที่อิมิเรตสเตเดียมเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ดังนั้นมาเจอลิเวอร์พูลระวังรถแห่คว่ำนะครับลิเวอร์พูลต้อง ยังไงต้องเห็นใจแฟนบอลด้วยนะครับอย่าอย่าเล่นเหมือนวันวันนี้ที่คาเวนคอเทสนะครับไม่ไม่เอานะครับแบบ เล่นแบบนี้โอ้โหฟานไดยกธงขาวเลยไม่มีจังหวะอะไรที่ได้เปรียบเลยสำหรับเวอร์จินฟานไดไหม ก็ ก็พอเข้าใจได้ครับน้องมันก็ทำได้ดีที่สุดแล้วแหละเป็นกำลังใจให้เช่นเดิม ก็หวังว่าเจอเวสต์แฮมจะเก็บชัยชนะได้ส่วน อาร์เซนอลเนี่ย จะเปิดอิมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับของโทมัสแฟรงก์ ก็ติดตามในนัดสุดสัปดาห์นะครับอ่ะ ก็เราจบแล้วนะครับ โฟกัสห้านัดตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์จนถึง สิบสอง เมษายนเอาเอาให้อีกนัดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมเดี๋ยวก็แอดมินจะนำ อาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดมามาใส่ในตารางนี้อีกทีหนึ่งในขณะนี้ลิเวอร์พูลแข่งสามสิบเอ็ด นัดเท่ากับอาร์เซนอลแล้วก็มีเจ็ดสิบสามแต้มนะครับส่วน อาร์เซนอลสามสิบเอ็ดนัดก็มีอยู่หกสิบสองแต้มช่องว่างระหว่าง อาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นสิบเอ็ดแต้มนะครับจากก่อนคิกออฟกันเป็นสิบสองแต้มครับดังนั้นไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับ ลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางอยู่ แล้วก็ อาร์เซนอลก็ยังแอบหวังในใจลึกๆนะเพราะว่าเส้นทางของอาร์เซนอลจะสดใสกว่า กว่าลิเวอร์พูลนะครับยังไปเจอเลสเตอร์ไปเจออิปสวิชไปเจอเซาท์แฮมป์ตันเออแต่เลสเตอร์แอดมินไม่แน่ใจแต่ว่า เจออิปสวิชกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอาร์เซนอลเจอแน่ๆส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย เต็มไปด้วย เสือสิงห์กระทิงแรดนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออาร์เซนอลต้องมาตัดแต้มกันเองนะครับ อ่านะติดตามรับชมไปนะครับเอาคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอผลของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ เอาคลิปรวมลงไปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ